คุณผู้ชมค่ะตอนนี้หลายจังหวัดในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังมีอากาศหนาวนะคะ แล้วทุกๆปีจะมีโครงการดีๆเพื่อสังคมอย่างโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวแจกผ้าห่มให้แก่ผู้ประสบภัยค่ะโดยปีนี้ไทยเบฟจัดขึ้นเป็นปีที่ 22 แล้วนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผนึกความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว แจกผ้าห่มให้ผู้ประสบภัยหนาว ปีที่ 22 ภายใต้แนวคิดมากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ซึ่งในปีนี้คาราวานผ้าห่มได้เดินทางไปส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวรักโลกที่ผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิล 7,600,000 ขวด ผลิตเป็นผ้าห่มจำนวน 200,000 ผืน ให้พี่น้องผู้ประสบภัยหนาวใน 15 จังหวัดทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจังหวัดสุดท้ายในปีนี้คือจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงเรียนบ้านแม่แมะ อำเภอเชียงดาว โดยมีนายประสงค์ล่าอ่อน ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ และนายปวินชำนิประสาทที่ปรึกษาคณะกรรมการการพัฒนาชุมชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน มาร่วมในพิธีส่งมอบ มีชาวบ้านและเด็กนักเรียนกว่า 100 คน เดินทางมารับผ้าห่ม พร้อมร่วมกิจกรรมสันทนาการ สร้างความสุขและความอบอุ่นให้กับทุกๆคนเป็นอย่างมาก
พักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชม